หืม นานี้ ควยเหอะโปรอีกแล้วครับ เกมนี้มันมีโปรเหรอวะ บอสโซ นัดเดียวกูจอด เกมดีขนาดนี้มันจะมีโปรได้ไงวะ เกม Infestation อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยนะเว้ย เฮ้ย มันมีโปรได้ไงวะ อะไรวะ อันนี้ก็โปรอีกแล้วเหรอ ฮัลโหลโปรไอ้เหี้ยโปรมึงวับ มายิงกูสองนัดร่วงไอ้เหี้ยเกิน มันจะมีโปรจริงๆเหรอวะ เกมดีขนาดนี้เนี่ยนะ จะมีโปรได้ไงทุกคน นี่ขนาดอัปเดตระบบป้องกันโปรแกรมช่วยเล่นให้มีผิดทุยประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เนี่ย จี เอ็ม ยังบอกเลย ว่ามันกันโปรได้ มันจะมีโปรได้ไงวะทุกคน ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปคุยกับถาม จี เอ็ม เลย อารัสกัน เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนแอดมินชุดใหม่วะ อาจจะชื่อเหมือนกันก็ได้มั้ง เดี๋ยวถามเรื่องโปรกันเลย so ต้องมารยาทดีหน่อยนะทุกคน สวัสดีครับ
One hour later.
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้วทุยตอบแล้ว ผม เจอโปรครับ
One hour later.
ดูว่าแอดมินจะตอบยังไงนะทำไมชื่อเขาคุ้นจังเลยวะ ชุดใหม่จริงๆใช่ไหม จัดไป เดี๋ยวผมเอาชื่อให้ครับ น้องที่โดนไปชื่อ โซเยตใช่ไหมเดี๋ยวพี่ส่งให้น้อง แน่จัดไป หน้าพี่มีคนปะเนี่ย นี่
ไม่มีไม่มี
นี่ นี่เองเปิดเนตรเนี่ย
เสร็จแล้ว
กี่ตัวว่าอยู่ไหนบ้างวะ
แดงสองมีอยู่สี่ตัว
เด้งสอง
แดงสามมีอยู่สี่ตัว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนี้เลย
มันถือปืน มันถือปืนอะไรวะ
ฮันนี่สกาฟ้า
รู้ปะ <laughs>
ห่างกับผมร้อยเมตร
เย็ดรู้กันตั้งร้อยเม็ดเลยเหรอวะ
ที่ห่างกับผมร้อยเจ็ดสิบเมตร
<laughs> สุดจัด เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย โอ้ย กูเจอกูเย็ดลูก
เย็ด ไม่ตายเหรอเมื่อกี้
ไม่ตายโหระดับก๊อต
เย็ด เอ็งสักอะไรมาวะ
อ่ะ สักอะไร
<laughs> เอ็งไม่ได้เปิดเนตรอย่างเดียวนะแล้วแบบเนี้ย
อุ้ยตายเพราะผี
เดี๋ยวตายเพราะผีไม่เอาดิ นี่เอ็งใส่ไหนมาตอนนี้
อ๋อไม่มีไหนอ่ะ
มองเห็นปะ
ไม่เห็น
โอ๊ยนี่พี่มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ยแม่งโคตรมืดเลย
มืดจริง
ตอนนี้มันเหลือเท่าเดิมไหม
มาที่ตามผมมาผมมาไปยิงคน
โอเคพี่มองอะไรไม่เห็นเลยไปตอนเนี้ย
ที่เดินตามตู่ผมมา
จัดไปพี่เดินตามเองอยู่ พอเอง
บายบาก็
พอเองเบิกเนตรได้ ในป่าในป่ามีปะ
เอ็มมีแค่กระคน
เย่ สุดจัด
เทพตามหลังผู้ใหญ่
เอ๋สุด
หมาไม่กัด
สุดจัด
เฮ้ย บังเกอร์หมดชื่อหายละ
อ้าว
จะขึ้นไงวะ มี หนูมีไหนหรือเปล่า เฮ้ย สกาดอก
อ๋อ นึกว่าเองยิงคน
มันทิ้งมันทิ้งสกาวมา แดงสองนวลเนี้ย
แดงสองโนเนียมันยิงกันกี่แคนวะ
พี่บอลเก็บเก็บ เก็บเก็บพี่บอล
อะไรอะไร
เก็บเก็บ
โอเคโอเค เดี๋ยวเองไม่มีแม็ก
โอ้โหไอ้เหี้ยมันยืนเป็นบอยแบนด์เลย
<coughs> รู้ชื่อมันปะรู้ชื่อไหม เนตเนตเนตดูชื่อได้ปะ
อ๋อชื่อ แคนอะไรไม่รู้ อี พี หนึ่ง
รู้ชื่อแคนด้วย
อะไรอ่ะ มันชื่อดุกกิวอ่ะ
<laughs>
ใครวะชื่อโคตรนี่เลยดุกกิวไอ้แซกก้ามีแม็กวะ
ไม่มีครับ
โอ้โหรู้เรื่องเฮ้ยสายผมมาตัว
โล่งๆไหมพี่ต้องอยู่เงียบๆใช่ปะ
ใช่ใช่มันมันไม่ดันมาว่ะพี่มันแอบ
มันอยู่ตรงไหน
มาแล้ว มันมาแล้ว แต่มันจะถึงแล้ว
เยส
เอ้ยมันมีไหนด้วย
มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันจะวิ่งหนี
มันวิ่งหนีเหรอ
มันบอกเดี๋ยวมันเข้าฝั่งนี้แอบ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 
แอบไหนเนี่ย พี่มองอะไรไม่เห็นเลย เยสเบิกเนี่ยแล้วล็อกปะ
โอ้โหมัน มันยิงมันยิง
จังหวะนี้จังหวะนี้เข้าหัวปะ
เฮ้ยปล่อยมันนัวกันให้มันนัวกันก่อนไป เราต้องไปแจม
<laughs> โชว์เนตหน่อยโชว์เนตหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง ต้องไปแจม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวพี่จะวิ่งตามตูดเองเลยไหม
ต้องเดินตามตูด
พี่พี่จะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเองมีเนตยังตายอีกเหรอวะ
โอ้โหมันอยู่ในบ้าน
กี่ตัวในบ้าน
น่าจะประมาณสี่ตัว
ทำไมเนตดูไม่ชัดเหรอ
ไม่มันมีข้างหลังก็สามร้อยเมตรก็มี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามร้อยเมตรเลยวะตาเองไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไป ไปไปไป ไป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  เอ็กโซ Get out
ทำไมเนตเองดีจังวะ นี่เราจะไม่มีทางโดนเข้าหลังเลยใช่ป่ะเนี่ย
ไม่มีเอ้ยมี สี่ร้อยห้าสิบเมตร
โอ้ยร้อยห้าสิบเมตร คิดดูดิมองทะลุอ่ะเนตเนตนี่ดีมากเลยนะมองทะลุตึกหมดเลยอ่ะ <laughs>
โอ้โห ไหนของมึง
โคตรจัดอ่ะ
เฮ้ยสามตัวในป่า
ทำไมเนตเองดีแบบนี้วะ
อ๋อ
นี่นี่นี่ฝึกหรือเสียตังค์เนี่ยเนตเนี่ย
นี่ฝึกวิชามา
อ๋อฝึกวิชามาเหรอ
มาเรียนอยู่วัดเส้าหลินตั้งนาน
เย้
โอ้โห ทำไมแม่งไม่ออกมาให้กูยิงเลยวะ เราไปเอาตัวไกลๆก่อนมาปรับ
มีกระยาเหล็กไหมแบบกระสุนยิงไม่เข้าแบบเนี้ยมีไหม ได้ฝึกมาไหม
โอ้ ไม่มีไม่มีอย่างนี้เกินไป
วิชามันยากเกินไปใช่ไหม
วิชานั้นยังไม่เข้าถึง
อ๋อ <laughs> มันมันตอนนี้มันอยู่สี่ตัวไหมในบ้าน
สามสาม
สามแล้วเหรอ
เราไปเอาตัวหลังดีกว่ามันมาอยู่หกตัวเดียวเนี่ย
โอเครู้ได้ไงวะ <laughs> และใช่ด้วย ใช่ปะ
ยังสองร้อยเมตร
อยู่ตรงไหนละ
อยู่ตรงในป่า
ไปดักในดักที่ตึกเน่าไหม
มันจะดันมาป่าวะอ้าวมันนิ่ง
มันอะไรนะ
นิ่ง
มันนิ่ง เอ็งรู้เอ็งมองยังไงวะไหนก็ไม่มีโคตรไก่
ตัวมันเรืองแสง
<laughs> เอ็งกูดูดิ มันเรียงแสงยังไงวะ
เฮ้ย มานี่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 
อ่า
มันมาแล้ว
จริงเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
มันกำลังวิ่งมาหาเราเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ปรับเสียงเท้าให้ดังสุดๆที่พี่เผื่อพี่จะได้ได้ยินมัน <laughs> ได้เผื่อพี่จะได้ยินเสียงมั้ง ไม่ได้ยินวะ
มันอยู่แดงสามเต็มแดงแดงสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกจากตรงนี้มึงมองยังไงไปแดงสามวะจากตรงนี้
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมกระโดดกระโดดดู
เดี๋ยว
ก็เลยเห็น
มึงต้องกระโดดสูงขนาดไหนวะ
ตามมาตามมา อยู่แดงหนึ่งตัวหนึ่ง
เอ้ามึงมองยังไงวะ
ไม่ผมมีโดรนอยู่ข้างบนอ่ะพี่ขึ้นขึ้นไปดูดิ
มันมีโดนด้วยเหรอวะเกมนี้
User joined your channel.
เฮ้อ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 
เฮ้ยตามมาตามมา
ไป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 
เฮ้อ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 
โอ้
ตัวผู้ตัวผู้
นั่นไงนั่นไง จัดมันเนตจัดมันเปิดเนตแล้ว
ตามมาตามมา
มาพี่จะวิ่งตามเองพี่มองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยมัน
มันอยู่ไหน
หน้าเราเลย
เย็ดตายปะ
ไม่ตาย
อ้าว มันอยู่ไหนละ
ตายตายแล้ว
เช่ มองเห็นยังไงวะกูมองไม่เห็น มัน
ตายแล้วเก็บของ
มันมันมีอีกปะมันมีอีกปะ
เก็บของเก็บของพี่มันมาอีกสามตัวเร็วๆสี่ตัวเร็วๆเก็บเก็บเก็บ
มันมันดันมาแล้วเหรอ พี่เก็บไม่ถึงเว้ย ต้องไปแล้วเหรอ
ต้องไปแล้ว
ไปดิ มองยังไงวะ แม่ง
เราต้องไปแล้ว
ไหนก็ไม่มีมองยังไงวะ
แอบแอบเราต้องแอบแล้ว
แอบไหนแอบไหน
แอบนี่แอบนี่
แต่ของมึงเนี่ย
เราต้องมานี่แล้ว
ต้องเราต้องเล่นไหนเนี่ยมันดันมาสองทางแล้วเนี่ย เอาชิบหายแล้วไงเนตกู
เก็บเก็บเก็บมานี่มานี่
อีกด้านอ่ะ
พี่เก็บของข้างหลังไปเร็ว
โอเคโอเค
ทำคลิปอยู่เงียบหน่อยดิ
มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
สองตัวข้างหน้าผม
มัน
ตึงตึง
มันเยอะ เอสโด
เอาคือถ้าเยอะนี่คือเนตก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไหวฝีมือไม่ถึง
<laughs> เอาถ้าไม่มีฝีมือนี่คือเนตทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
นี่แค่ขั้นแรก
อ๋อขั้นแรกใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะมีขั้นต่อไปไหมเนี่ย
ติดตามชมเราต่อไป
เออ